สถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่อง 7 ร่วมกับบริษัททีวีบูรพาจำกัด เสนอ ที่สุดของความสามารถ ที่สุดของความเก่งกาจที่คาดไม่ถึง ที่สุดของคนที่จะทำให้คุณตื่นตะลึง ในรายการกระบี่มือหนึ่ง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครั บพบกับเราทั้งสองคนเป็นประจำที่นี่ที่โมเดลลิ่งแห่งนี้
กับความสดกว่าเจ๋งกว่าและเหนือชั้นกว่า
ของคนเก่งระดับสุดยอดทั่วเมืองไทย
ที่เรารวบรวมไว้ในรายการกระบี่มือ
กระบี่มือหนึ่ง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  คุณใช่ไหมครับคุณใช่ไหมครับใช่แล้วครับคุณผู้ชมครับครั้งนี้เป็นครั้งที่สองแล้วของวันนี้ที่เราพบกับคุณผู้ชมครับ
ใช่ค่ะเมื่อเช้านี้นะคะเป็นวันหยุดชดเชยวันแรงงานใช่ไหมคะเราก็มาพบกันนะคะกับเทปพิเศษกับกระบี่มือหนึ่งคนเหนือโลกค่ะ
พ่อแม่เอ้ยพี่ชอบมากเลยเปี๊ยะคนเหนือโลกเนี่ยนะไม่ว่าจะเป็นคนหนังเหนียวหรือว่าการรำคาบหายจากสปป.ลาวเนอะแล้วคนไทยก็ไม่ยอมน้อยหน้าไงของเราก็มีเยอะไงมีทั้งหม่งทุเรียนกินพริกมนุษย์ไฟฟ้าแล้วก็กลืนดาบเรียกได้ว่าครบเครื่องเรื่องคนเหนือโลกจริงๆครับ
เมื่อเช้านี้เทปพิเศษใช่ไหมคะแต่ว่าตอนนี้ค่ะช่วงเวลาปกตินะคะรับรองว่าความมันความสนุกสนานเนี่ยยังเต็มเปี่ยมเหมือนเดิมไม่เชื่อหรอไปดูตัวอย่างกันเลยค่ะ
จ๊กกี้
ค่ำคืนนี้เตรียมพบกับสุดยอดความหรูหราพาหนะชั้นเลิศกับรถตู้ระดับ VIP การันตีความเก๋าบอกเล่าความแม่นกับนักยิงหน้าไม้ฝีมือเยี่ยม และทึ่งกับความสามารถของนักสร้างหุ่นยนต์
โอ้โหเรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มกันอีกเช่นเคยครับ
ใช่แล้วล่ะค่ะแหมรายการสนุกๆตื่นเต้นนะคะมาพบกันดึกๆแบบนี้ใครนะคะที่อยากมีส่วนร่วมส่งมาได้เลยนะคะที่ SMS ของเราเบอร์เดิม 4777111 ข้อความละ6 บาท
และก็เช่นเคยเช่นเดิมครับกับเรื่องราวของคนเก่งจากโลกออนไลน์ในวันนี้ วันนี้เราขอนำเสนอบิ๊กฟุต
ไปเลยค่ะ
ช่วงคลิปชวนอึ้ง
ไม่ใช่บิ๊กฟุตธรรมดานะคุณผู้ชมครับเป็นโอ้โหอันนี้ต้องเรียกว่า super biggest foot นะฮะคือมันใหญ่กว่า big ไปอีกขั้นหนึ่งนะครับโอ้โหดูดิเปียะ
คือใหญ่มากเลยพี่นะคะเท่าที่สังเกตดูเนี่ยล้อเขาเนี่ยนะคะจะแปลกตรงที่ตรงกลางของเขาคือเขาเรียกว่ากระทะใช่ไหมคะมันใหญ่มากเป็นพิเศษเลยนะ
ธรรมดาบิ๊กฟุตเนี่ยจะใหญ่ตรงยางไงล้อกระทะก็ปกติแต่อันนี้ล้อกระทะขนาดมหึมานะฮะแล้วคุณผู้ชมครับ
ค่ะ อ๋อ
รถคันนี้ไม่เน้นความเร็วฮะใช้เน้นในการเคลื่อนที่ไม่ว่าจะไปในอุปสรรคขนาดไหนเนี่ยดูเห็นไหม
ค่ะ
พื้นที่พื้นอะไรลุยไปได้หมดนะฮะ
เอาเป็นว่า
บุกน้ำก็ได้นะ น้ำท่วมก็ได้พื้นที่ทุรกันดารยังไงไปได้หมดลองเทียบกับคนเห็นไหมฮะ
ค่ะ
นี่สูงกว่า2 เมตรนะ
โอ้คล้ายๆกับคนแบบนะคนสองคนมายืนต่อกันเลยนะพี่
คนสองคนต่อกันอาจจะสูงกว่าแต่ว่าเนี่ยมันคนหนึ่งอ่ะเมื่อกี้มันคือมันสูงกว่า1
โอ้ โอ้
คนเห็นไหม
โอ
นี่เห็นไหมลุยน้องลุยน้ำ
้ โอ้ยน้ำโอ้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 โหไม่กลัวเลยนะอยากมันได้ไว้ที่บ้านเราเนาะ
ฮะ
ลุยน้ำลุยโคลนอะไรอย่างเงี้ยสบายนะพี่
นี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าเขาจะทำยังไงนะเนี่ยโอ้โหดูน้ำเนิ้มพี่ว่าน้ำท่วมอย่างกรุงเทพเนี่ยรถคันนี้ลุยสบายแน่นอนฮะน่าจะสูงกว่า2
โอ้ แต่ประเด็นเนี่ย
เมตร
ประเด็นนี่น้องสงสัยจริงๆเนี่ยคนก็จะขึ้นยังไงดูสิดูลำบากไหม
เดี๋ยวลองรอดูตรงนี้ฮะต้องจับตาดูนะคุณผู้ชมครับวิธีการขึ้นรถคันนี้ก็ไม่ธรรมดาเช่นกันครับไม่ใช่ไม่ธรรมดาแค่รถนะ
ค่ะ
วิธีในการขึ้นเนี่ยก็ต้องมีวิธีพิเศษนะฮะนี่ดูใช่ไหมนั่นโอ้โห
โอ๊ย โอ้
super biggest foot
สุดยอดมากๆพี่คือนอกจากคนขับรถเขาจะขับเก่งแล้วเนี่ยนะคะทีมงานเนี่ยนะคะที่ช่วยสร้างรถคันนี้ขึ้นมาก็ต้องสุดยอดนะเขาต้องคิดวิเคราะห์มาอย่างดีแล้วบอกเผลอเนี่ยนะคะใช้เวลาสร้างเป็นปีแน่เลยอะ
แต่ไม่แน่เหมือนกันนะเปียนะมองดูเผินๆมันอาจจะไม่ยากอย่างที่คิดนะเอางี้ดีกว่าครับคุณผู้ชมครับผมเชื่อครับว่าคนไทยเราก็ทำได้ครับเพราะเรามีช่างแต่งเครื่องยนต์ทีมสร้างรถยนต์เก่งๆเยอะแยะมากมายนะถ้าได้รับการสนับสนุนที่ดีเนี่ยคนไทยเนี่ยไม่แพ้ชาติใดในโลกครับ
แล้วถ้าคุณผู้ชมนะคะมีเรื่องราวดีๆก็แนะนำกับเราได้เลยนะคะตามเบอร์โทรศัพท์ข้างล่างนี้หรือว่า Facebook ของเราที่ www.facebook.com/krabitv7 ถ้าเรื่องไหนดีเรื่องไหนเจ๋งรับไปเลยจ้าโบนัสเลิฟๆมูลค่า
3,000 บาท
อ๋อต้องรักแน่นอนครับผมที่ทำอาชีพนี้ก็เพราะรักเลยฮะชอบการแต่งรถตั้งแต่เด็กอยู่แล้วนะฮะแล้วพอเรามาเจอธุรกิจครอบครัวที่เป็นการแต่งรถอยู่แล้วเนี่ย มันยิ่งไปทางเดียวกันฮะ ผมทำงานตัวนี้มาก็ตั้งแต่ผมเด็กๆครับตั้งแต่ผมอายุ14 15อย่างเงี้ยฮะ ครับก็ทำงานมาเห็นอย่างนี้ก็ทำงานมา10 ปีแล้วครับ
กระบี่มือหนึ่ง